สำนักงานป้องกันปราบปรามยาเสพติดภาค ห้า มูลนิธิโครงการหลวง และโรงเรียนมิตรมวลชน จัดโครงการ วัคซีนวัยรุ่นหัวใจสีขาว ต้านภัยยาเสพติด วันที่ สิบห้าถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนมิตรมวลชน อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ นายอดิศักดิ์ คำมาบุตร รองหัวหน้าโครงการหลวงห้วยลึก เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการ วัคซีนวัยรุ่นหัวใจสีขาว ต้านภัยยาเสพติด ร่วมด้วยนายนิติวุฒิธนากรกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนมิตรมวลชน และผู้แทนปปส ภาค ห้า โดยโครงการดังกล่าว เป็นการรวมตัวกันของกลุ่มเยาวชน โรงเรียนมิตรมวลชนที่ต้องการมีส่วนร่วมป้องกันปัญหายาเสพติดในโรงเรียนและชุมชน โดยเรียนรู้การจัดทำสื่อวิดีโอ เพื่อการป้องกันยาเสพติด ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ ไอ ซี ที Talent โครงการสานอนาคตการศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ เป็นวิทยากรให้ความรู้